สำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่ได้นำระบบส่งเสริมการเกษตรมาขับเคลื่อนและใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่จังหวัดแพร่ให้ประสบความสำเร็จ โดยมุ่งเน้นการเรียนรู้และพัฒนานักส่งเสริมการเกษตรให้มีความรู้ความเข้าใจในการทำงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่จากการปฏิบัติจริง พัฒนาการเกษตรโดยยึดพื้นที่เป็นหลัก ใช้กระบวนการมีส่วนร่วม บูรณาการการทำงานและงบประมาณจากทุกภาคส่วน รวมถึงพัฒนาต่อยอดและใช้กลไกการพัฒนาที่มีอยู่แล้วให้เกิดผลเป็นรูปธรรมในพื้นที่ ร่วมกับการขับเคลื่อนการส่งเสริมการเกษตรด้วย BCG Model แบบบูรณาการเชิงพื้นที่ ซึ่งมีเป้าหมายในการพัฒนาภาคการเกษตรสู่ สาม สูง คือประสิทธิภาพสูง มาตรฐานสูง และรายได้สูง สำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่ขับเคลื่อนการพัฒนาการเกษตรด้วย BCG Model ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยพิจารณาคัดเลือกสินค้าส้มเขียวหวาน เป็นสินค้าเกษตรที่สำคัญของจังหวัด และคัดเลือกอำเภอวังชิ้น เป็นพื้นที่เป้าหมายนำร่อง ซึ่งคัดเลือกจากพื้นที่เพาะปลูกที่มีปริมาณมาก สามารถต่อยอดเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มได้ มีโอกาสในการพัฒนาได้ตลอด value chain และสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาของจังหวัด ซึ่งมีกระบวนการและขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง สร้างความรู้ความเข้าใจแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนให้ทราบแผนและแนวทางการขับเคลื่อน BCG Model ส้มเขียวหวานอำเภอวังชิ้น โดยใช้เวทีการประชุมในระดับต่างๆ สอง วิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานและสถานการณ์การพัฒนาด้านการเกษตรของจังหวัด สาม วิเคราะห์ข้อมูลส้มเขียวหวาน กำหนดเป้าหมายการพัฒนา และจัดทำ บี ซี จี Value Chain โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อให้ได้เป้าหมายการพัฒนาที่ชัดเจนมีกิจกรรมการพัฒนาที่ครอบคลุมตั้งแต่ต้นทาง กลางทางและปลายทาง ซึ่งเป้าหมายการพัฒนาส้มเขียวหวานจังหวัดแพร่คือ มีมูลค่าการจำหน่ายส้มเขียวหวานเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบ เกษตรกรมีรายได้จากการจำหน่ายส้มเขียวหวานเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบ สร้างช่องทางการจำหน่ายสินค้าส้มเขียวหวาน สู่การตลาดสินค้าเกษตรมูลค่าสูงอย่างน้อยสองช่องทาง เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้ได้ผลผลิตส้มเบอร์ศูนย์ร้อยละยี่สิบของผลผลิต ส่งเสริมให้เกษตรกรใช้เทคโนโลยีการดึงช่อดอก เพื่อให้มีผลผลิตออกสู่ตลาดตลอดทั้งปีเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบของพื้นที่ปลูก สี่ แต่งตั้งคณะกรรมการและคณะทำงานเพื่อรับผิดชอบการขับเคลื่อนเกษตรมูลค่าสูงและ BCG Model ใช้เป็นกลไกในการขับเคลื่อน ห้า จัดทำแผนงานโครงการเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาตาม บี ซี จี Value Chain กำหนดกลุ่มเกษตรกรและพื้นที่เป้าหมายเพื่อดำเนินการ ซึ่งเริ่มดำเนินการในกลุ่มแปลงใหญ่ส้มเขียวหวานอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ หก ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแผนงานโครงการที่กำหนด ประสานหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนให้การสนับสนุนการดำเนินงาน เจ็ด รายงานความก้าวหน้าการดำเนินงานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ อาทิ สำนักงานเกษตรอำเภอ สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ หก จังหวัดเชียงใหม่ กรมส่งเสริมการเกษตร ในการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ของจังหวัดแพร่ สามารถบูรณาการร่วมกับการขับเคลื่อนการพัฒนาภาคการเกษตรด้วย BCG Model โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน การจัดทำแผนพัฒนาตามความต้องการของชุมชน มีหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง เข้ามาร่วมบูรณาการและสนับสนุนงบประมาณ โดยเฉพาะสถาบันการศึกษาที่เข้ามาร่วมสนับสนุนองค์ความรู้และเทคโนโลยีจากการวิจัย และขับเคลื่อนภายใต้การกำกับดูแลของผู้ว่าราชการจังหวัด นอกจากนี้ สำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่ได้กำหนดให้สำนักงานเกษตรทุกอำเภอ ได้วางแผนและดำเนินการขับเคลื่อนการพัฒนาภาคการเกษตรด้วย BCG Model ในสินค้าเกษตรที่สำคัญของพื้นที่ เพื่อทำให้เกิดการพัฒนาและยกระดับงานส่งเสริมการเกษตร ให้สามารถตอบสนองความต้องการของเกษตรกรได้มากยิ่งขึ้น เกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรมในพื้นที่ และส่งผลให้เกษตรกรอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืนต่อไป